สวัสดีค่ะนักเรียนป .4 ที่น่ารักทุกคนพบกับวิชาคณิตศาสตร์ครูตามิสาอินคำหน่วยการเรียนรู้ที่9รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเรื่องพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถหาพื้นที่ของรูปโดยใช้การนับตารางหาพื้นที่โดยประมาณ พิจารณาหาพื้นที่ของรูป the ต่อไปนี้แนวคิดแบ่งวงกลมออกเป็นส่สวนๆแล้วนับพื้นที่ส่วนที่เต็มตารางหน่วยรวมกับพื้นที่ส่วนที่ไม่เต็มตารางหน่วย 1. แบ่งวงกลมออกเป็น5ส่วนดังนี้ 2. นับพื้นที่ส่วนที่เต็มตารางหน่วยส่วนที่1นับได้16ตารางหน่วย 3. เนื่องจากส่วนที่2ส,ส่วนที่3ส,ส่วนที่4และส่วนที่5มีพื้นที่เท่ากันจึงนับเพียง1ส่วนและคูณด้วย4โดยนำพื้นที่ไม่เต็มตารางหน่วยมารวมกันให้ได้ประมาณ1ตารางหน่วยส่วนที่2มีพื้นที่ประมาณ3ตารางหน่วย แ,แสดงว่าพื้นที่ส่วนที่2ส่วนที่3ส่วนที่4และส่วนที่5มีพื้นที่รวมกันประมาณ4 3คูณเท่ากับ12ตารางหน่วยดังนั้นรวมรูปที่เราแบ่งโดยนำทั้งหมดบวกกันนับพื้นที่ส่วนที่เต็มตารางหน่วยส่วนที่1มี16ตารางหน่วยส่วนที่2ส่วนที่3ส่วนที่4และส่วนที่5มี12ตารางหน่วย ดังนั้นพื้นที่วงกลมมีพื้นที่ประมาณ16บวก12เข้ากับ28ตารางหน่วยตัวอย่างที่1ห,หาพื้นที่โดยใช้การน,นับตารางและตอบคำถามรูป A มีพื้นที่27ตารางเซนติเมตรรูป B มีพื้นที่23ตารางเซนติเมตร เรามาดูงานวันพฤหัสบดีที่17กุมภาพันธ์2565นักเรียนทำแบบฝึกหัด9.10หน้า74-75เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยส่งงานในอัลบั้มห้องของตนเองแบบฝึกหัด9.10ข้อที่1หาพื้นที่โดยใช้การนับตารางและเติมคำตอบให้นักเรียนนับตารางที่เต็มก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12และนำส่วนที่ครึ่งครึ่งมารวมเป็น1ตาราง12 13 14 15 16ดังนั้นรูปก็มีพื้นที่16ตารางเซนติเมตรค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ